คลิปในอดีตกลายเป็นประเด็นร้อน โซเชียลแชร์คลิปเก่า คิมซูฮยอน อยู่ในช่วง in love กับคิมแซรน เรียกได้ว่ากระแสเดือดไม่หยุดค่ะสำหรับดราม่าของพระเอกซุปตาร์ คิมซูฮยอน ที่ยังคงเป็นที่ถกเถียง หลัง Dispatch ปล่อยหลักฐานยืนยันว่าเขาและคิมแซรนเคยคบหากันจริง แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ในก่อนหน้านี้ เนื่องจากที่คบกันค่ะ ตอนนั้นคิมแซรนอายุเพียง 15 ปี และขณะนั้นค่ะคิมซูฮยอนอายุ 27 ปี ก่อนที่คิมแซรนจะเสียชีวิต เธอได้มีการปล่อยภาพคู่กับคิมซูฮยอน ทำให้เกิดข้อสงสัยในความสัมพันธ์ในอดีต อย่างไรก็ตามค่ะต้นสังกัดของคิมซูฮยอนออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้ โดยโลกออนไลน์ค่ะได้มีการขุดคลิปสัมภาษณ์ของคิมซูฮยอนที่เคยกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าผมอายุ 41 ผมอยากแต่งงานกับคนที่อายุ 21 ปีครับ ทำให้หลายคนค่ะตั้งข้อสงสัยว่าคำพูดนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขานั้นกำลัง in love และโยงไปถึงข่าวลือที่กำลังเป็นประเด็นร้อน ที่หลายคนค่ะมองว่าการกระทำของคิมซูฮยอนนั้น เป็นการล่วงละเมิดผู้เยาว์หรือเปล่านั่นเองล่ะค่ะ